วันนี้เวลาสามทุ่ม สาววอลเลย์บอลไทย มีนัดตบล้างตากับสาวเกาหลีใต้ แมตช์แห่งศักดิ์ศรีนี้ ไทยเราจะตบได้สามโบหรือเปล่าอย่าลืมส่งกำลังใจให้สาวไทยนะครับ แต่ละทีมเล่นกันแบบนี้สาวไทยชนะเข้ารอบ แปด ทีมแน่นอน วันนี้มีคู่พลิกคอสองคู่ ท้ายตาราง กำชัยเหนือตาราง คู่แรกสาวบัลแกเรียตบสาวโดมินิกันไปสามโบ อันนี้ไทยเราปลื้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสาวโดมินิกันเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่มีลุ้นติด หนึ่งในแปด เพื่อเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งพวกเขาจะมาเบียดกับเราแหละครับ การแพ้ครั้งนี้ทำให้สาวโดมินิกันแข่งไปแล้ว เก้า นัดชนะ สาม นัด มี เก้า คะแนน คู่ที่สองสาวแคนาดา อัดสาวตุรกีไป สามต่อหนึ่ง เซต เก็บไป สาม คะแนน ทำให้สาวแคนาดาแข่งไปแล้ว เก้า นัดชนะ สี่ นัด มี สิบสอง คะแนน มาเบียดต้นคอไทยแล้วครับ อันนี้ไทยไม่ปลื้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เรามาดูว่าทั้ง สี่ ทีมที่มีโอกาสติดอันดับ แปด เพื่อเข้ารอบต่อไป มีใครบ้าง หนึ่ง ทีมสาวไทยเราแข่งไปแล้ว แปด นัดชนะ สี่ นัด มี สิบสอง คะแนน ยืนที่ แปด ในตาราง นัดพบเกาหลีสถิติ ห้า นัดหลังสุด ไทยชนะ สอง นัด แพ้ สาม นัด แต่มารายการนี้เกาหลีเจอมรสุม คู่นี้คิดว่าไทยจะชนะได้ สาม แต้ม นัดพบสาวโดมินิกันสถิติ ห้า นัดล่าสุด ไทยชนะ หนึ่ง นัด แพ้ สี่ นัด แต่มารายการนี้ สาวโดมินิกันไม่แกร่งดังเดิม โอกาสไทยจะชนะและเก็บ สาม แต้มเป็นไปได้สูงมากครับ นัดพบสาวบราซิลสถิติ ห้า นัดล่าสุด ไทยชนะ หนึ่ง นัด แพ้ สี่ นัด มารายการนี้ สาวบราซิลยังแกร่ง แต่ด้วยที่สาวบราซิลเข้ารอบไปแล้ว อาจออมแรง ประกอบกับบราซิลชอบไทย เผลอๆไทย จะได้เซตจากบราซิลได้ครับ และนัดสุดท้ายพบสาวอิตาลีสถิติ ห้า นัดล่าสุด ไทยชนะ สอง แพ้ สาม มารายการนี้สาวอิตาลียังแกร่ง แต่เขาก็เข้ารอบไปแล้วอาจเล่นไม่เต็มที่ งานนี้ไทยอาจแบ่งแต้มกับสาวอิตาลีก็เป็นได้ครับ สรุปหลังเล่นครบ สิบสอง นัด ไทยอาจได้ สิบแปดถึงสิบเก้า แต้ม มาดูทีมแคนาดา พวกเขาแข่งไปแล้ว เก้า นัดมี สิบสอง แต้ม นัดต่อไปเจอสาวเซอร์เบียไม่น่าชนะ ส่วนนัดเจอสาวเยอรมันและนัดเจอสาวเนเธอร์แลนด์ สาวแคนาดามีโอกาสชนะได้ทั้งคู่ เผลอๆหลังจบ สิบสอง นัดสาวแคนาดาอาจมี สิบแปด คะแนน มาเบียดไทยก็เป็นได้ มาดูสาวโปแลนด์ นัดที่แล้วไทยแพ้ไปแบบน่าเสียดาย ถ้าไทยชนะวันนั้น โปแลนด์จะไม่มีโอกาสมาแย่งเข้ารอบกับไทยในวันนี้ เพราะไทยจะมี สิบห้า คะแนน ส่วนโปแลนด์จะมีแค่ แปด คะแนน สาวโปแลนด์แข่งไปแล้ว แปด นัด มี สิบเอ็ด แต้มตามหลังไทย สอง นัดต่อไป เจอสาวอิตาลีและสาวจีน โปแลนด์ไม่น่าจะผ่านไปได้ และ สอง นัดสุดท้ายเจอสาวโดมินิกันและสาวบัลแกเรีย โปแลนด์น่าจะเก็บชัยได้ทั้ง สอง นัด สรุปหลังจบ สิบสอง นัด สาวโปแลนด์อาจมี สิบเจ็ด แต้มตามหลังไทย และทีมสุดท้ายสาวโดมินิกันแข่งไปแล้ว เก้า นัด มีแค่ เก้า คะแนน หลังจากที่นัดแรกในสัปดาห์ที่ สาม แพ้สาวบัลแกเรียไป ทำให้กำลังใจทีมลดลง สามนัดที่เฮลีอาไม่น่ารอด เพราะต้องมาเจอกับทีมไทย ทีมจีน และทีมโปแลนด์ ที่ต่างต้องการชัยชนะเพื่อเข้ารอบต่อไป สรุปหลังจบ สิบสอง นัด คาดว่าสาวโดมินิกันจะแพ้เรียบใน สี่ นัดที่เหลือ ทำให้มี เก้า คะแนนเท่าเดิม ทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมเอง อาจถูกบ้างผิดบ้าง ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ไม่แน่ไทยเราอาจชนะอีก สาม นัดผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแบบเท่ๆก็เป็นได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ